คนไร้ค่าแบบนั้นออกจากตระกูลแล้วก็ไม่เหลืออะไรอีกสองวันก็จะคลานกลับมาเอง ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุด คืออาการบาดเจ็บของเทียนเหอไปหาหมอที่เก่งที่สุดมาเทียนเหอต้องไม่พลาดการแข่งขันวรยุทธ์เด็ดขาด
อืม
ฉินเทียนมิ่งเอ๋ยฉินเทียนมิ่ง ถึงแกเป็นคุณชายตัวจริงแล้วไง สุดท้ายทั้งครอบครัว รวมถึงคู่หมั้นของแกก็ตามใจฉันคนเดียว
สายตามนุษย์ตื้นเขินเล่นแต่เรื่องน่าเบื่อแบบการแย่งเอาใจคุณชายตัวปลอม ส่วนฉัน ต้องการมุ่งสู่ทางบำเพ็ญเซียนมองฟากฟ้าอย่างภูมิใจถึงเวลานั้นตระกูลฉินนะ ต้องก้มหัวคุกเข่าต่อหน้าฉัน แสดงความอ่อนน้อมเหมือนหมาตัวหนึ่ง ฉันได้เกิดใหม่อีกครั้ง ต้องเริ่มฝึกพลังใหม่ตั้งแต่ต้น จะฟื้นพลัง ต้องใช้สมุนไพรและวัตถุดิบล้ำค่า ช่วยจัดยาตามรายการนี้หน่อย
<laughs> ทั้งหมด หนึ่งล้านเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อย ครับ
ลืมไปสนิทเลยจะฝึกวรยุทธ์ได้ต้องมีเงิน คนจนไม่มีสิทธิ์เดินเส้นทางนี้
ให้ไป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  ไม่มีเงินแล้วมาร้านเราทำไมเนี่ยออกไปซะไป
เก็บสมุนไพรพวกนี้ไว้ คืนนี้ผมจะกลับมา
เป็นใครกันน่ะ พูดเหมือนว่าตัวเองหาเงินได้วันละล้านน่ะโถ่เอ้ย อ่ะ
หลิวหงเอาสมุนไพรออกมาทำไมเยอะแยะ
อาจารย์หูมาแล้วเหรอครับคือเมื่อกี้มีชายคนหนึ่งมาอ๋ออ๋อ
วิเศษ วิเศษจริงๆสมุนไพรแบบนี้ยังจับคู่กันได้ทำไมฉันถึงคิดสูตรนี้ไม่ออกกันนะ
อาจารย์หูพูดอะไรนะครับ นี่ก็แค่ใบสั่งยาที่เขียนมั่วๆไม่ใช่เหรอครับ
เอ้ยอยู่กับฉันมาตั้งนานนายยังดูไม่ออกอีกเหรอใบสั่งยานี้ลึกล้ำไร้ที่เปรียบแม้แต่ฉันยังคิดไม่ออกเลยมีเพียงผู้ที่เชี่ยวชาญวรยุทธ์และการแพทย์เท่านั้นถึงจะสามารถคิดตำรับยาที่แสนวิเศษแบบนี้ได้
ฮะ อะไรนะเก่งขนาดนี้เลยเหรอครับ
วิเศษจริงๆ คนคนนั้นทิ้งช่องทางติดต่อไว้บ้างไหม
เออ <laughs> ไม่มีอะ
เออ หลิวหงตั้งแต่วันนี้ไปนายคอยอยู่เฝ้าร้านตลอดถ้าเขากลับมา รีบแจ้งฉันทันที ฉันจะต้องไปขอคำสอนจากเขาด้วยตัวเอง
<laughs> ครับอาจารย์หู โอ้โหดูป้ายสิตั้งราคาไปได้
อ๋อหอนี่อยากได้เงินจนบ้าไปแล้วมั้ง
รักษาครั้งละแสนไม่ไปปล้นธนาคารเลยเหรอ
น้องชายแสนที่ว่านี่หมายถึงเงินเวียดนามเหรอ
เป็นเงินหยวนแสนนั้นเป็นแค่ค่ามัดจำ ถ้าโรคยาก เริ่มต้นที่หนึ่งล้าน
ไอ้หนุ่มฉันว่าตอนนี้นายควรไปรักษาสมองตัวเองดีกว่า นายนี่
ถ้าพูดอีกคำเดียว แก ตาย
เฮ้ยแปลกจังฉันทำไมฉันกลัวจนพูดไม่ออกล่ะ
หมอเนี่ยมันนักต้มตุ๋นทุกคนแยกย้ายเถอะ
อืม เฮ้ย
นาย รักษาได้ทุกโรคจริงเหรอ
ได้
งั้นไปกับฉัน
เดี๋ยวก่อนอีมั่วดูก็รู้ว่าเป็นพวกต้มตุ๋นอย่าหมดหวังจนเชื่อใครง่ายๆสิ
เจียเจีย พ่อฉันใกล้จะไม่รอดแล้วต่อให้เขาเป็นหมอปลอมถึงไม่ได้ผลก็ไม่เสียหายอะไร
ถูกใจนายไหมล่ะคนต้มตุ๋นถ้าไม่ใช่เพราะอีมั่วชาตินี้นายคงไม่ได้ขึ้นรถหรูหรอก
ฉันเคยนั่งทั้งมังกรกับกิเลน รถแบบนี้จะมีค่าอะไร
อีมั่วหมอเนี่ยหลงตัวเองสุดๆ
นายชื่ออะไรงั้นเหรอ
ฉินเทียนมิ่ง
คุณฉิน ในนี้มีเงินหนึ่งแสนพอถึงบ้านฉันแสดงบทหมอต้มตุ๋นหลอกแม่ฉันว่ารักษาพ่อได้ถ้าสำเร็จฉันจะให้เพิ่มอีกแสน
อีมั่วที่แท้เธอแค่อยากปลอบแม่นี่เองฉันนึกว่าเธอเชื่อคนหลอกลวงนี่จริงๆซะอีก
ไม่ต้อง ผมรักษาพ่อคุณหายแน่
เอางี้แหละ แสดงไปเถอะ ออกรถ
อีมั่ว หมอซุนบอกว่าคืนนี้พ่อลูกไม่รอดแน่ ถ้าเขาตาย แม่ก็ไม่อยากอยู่ต่อแล้ว
หนู
อีมั่ว ไม่ต้องห่วงฉันติดต่อบริษัทจัดงานศพไว้แล้วถึงตอนนั้นจะจัดให้พ่อเธออย่างสมเกียรติแน่
นาย
หมิงเจีย ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนคุณเอง
ไม่นะ
อย่าเพิ่งรีบไปตาย สามีคุณ ผมรักษาได้
เธอเหรอ
ไม่ใช่มั้ง ทำไมถึงเป็นเด็กหนุ่มแบบนี้ล่ะ ใบสั่งยานี่คุณเป็นคนเขียนจริงเหรอ
สมุนไพรมูลค่าสิบล้านเตรียมให้ผมด้วย
ไม่ทราบว่าหนุ่มน้อยแซ่อะไรเหรอตำรับยานี้เรียกว่าอะไรแล้วคุณฝึกปรุงยากับใครเหรอ
ผมมาซื้อสมุนไพรคุณขายก็ขายไม่ขายผมก็ไปที่อื่น
ฉันเองก็เคยพบผู้มีอำนาจของประเทศมังกรมานับไม่ถ้วนแม้ตอนพวกเขาโกรธก็ยังไม่เคยให้ความรู้สึกน่ากลัวแบบนี้หนุ่มน้อยตำรับยาของคุณทำให้ผมตะลึงมากก่อนหน้านี้ผมลองปรุงแล้วมันช่วยเสริมร่างกายได้จริงแต่ฝีมือของผมยังไม่ถึงขั้นปรุงออกมาได้ไม่สมบูรณ์ผมเลยแอบจดสูตรยาของคุณไว้นี่คือค่าตอบแทนขอคุณโปรดชี้แนะด้วย
ไม่นึกเลยยาเกรดต่ำอย่างยาฟื้นพลังลมปราณจะมีค่าถึงสองล้านโลกนี้เส้นทางพลยุทธ์ช่างอ่อนแอจริงๆ นี่คือยาฟื้นพลังลมปราณคนทั่วไปได้กินก็ช่วยเสริมร่างกายให้แข็งแรงพัฒนาศักยภาพได้
งั้นก็ใช้รักษาโรคไม่ได้สิ
ไม่ได้
เฮ้ยคือแบบนี้ผมมีเพื่อนคนหนึ่งป่วยหนักผมพยายามหาทางช่วยเขามาตลอดไม่ทราบว่าคุณมีตำรายาที่ช่วยชีวิตเขาได้ไหม
มีสิแต่ว่าแพงมาก
ว่ามาเลย
สองร้อยล้าน
ฮะสองร้อยล้าน
เออเออเป็นหมอจะรับเงินตอบแทนก็ไม่ผิดแต่เรียกราคาเวอร์แบบนี้ ไม่สมกับเป็นหมอเลย
ทั่วล่าไม่มีโรคไหนที่ตำรับยาฉันรักษาไม่ได้ค่ารักษาสองร้อยล้านคุ้มแน่นอน
ช่างเถอะพวกเรามาคุยเรื่องซื้อสมุนไพรต่อเถอะ
จริงสิ ถามอย่างหนึ่งในเมืองเจียงพอจะหาซื้อสมุนไพรหายากหรือของวิเศษสำหรับฝึกพลังได้ที่ไหน
เรื่องนี้เหรอ พรุ่งนี้ตระกูลซูจะจัดงานประมูลที่โรงแรมหุยหวงได้ยินว่ามีของดีหลายอย่างคุณลองไปดูก็ได้ แต่ว่างานประมูลนี้มีระดับมากเชิญเฉพาะชนชั้นสูงเท่านั้น ระวังตัวด้วยล่ะ
ขอบใจ
<laughs> กลับดีๆนะครับ
เทียนมิ่งกลับไปกับฉันเร็ว
อ๋อจือหวินกลับมาพอดีพ่อเพิ่งได้ข่าวว่างานประมูลที่เมืองเจียงพรุ่งนี้มีย่าวิญญาณเพลิงเทียนเหอต้องใช้เพื่อทะลวงขั้นจอมยุทธแกรีบไปจัดหาเงินทุนเดี๋ยวนี้เลย
ได้ค่ะจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
อ่า
ลุงฉินคะหนูจะช่วยด้วยหนูจะรวบรวมเงินของตระกูลเซินมาช่วยเทียนเหอซื้อย่าวิญญาณเพลิง
จริงเหรอพี่ชิงหลานพี่ดีกับผมจริงๆ
<laughs>